ในคำว่าปัญญาร่าเริง ปัญญาเฉียบแหลม ปัญญาว่องไว ปัญญากว้างขวาง ปัญญาหนาแน่น ปัญญารู้แจ้งแทงตลอดเนี่ย ซึ่งเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า นั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยด้วยการที่พระองค์ฝึกแนะนำพร่ำสอนเรา นะครับว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เมื่อเรามีพระบรมศาสดาเป็น หรือเป็นมีพระพุทธเจ้าที่สามารถฝึก ฝึก บุคคลหรือฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เรา พร้อมเข้ารับการฝึก แล้วก็เต็มใจที่จะฝึกตนเองพัฒนาตนเองเต็มที่ เราก็จะสามารถเข้าถึง ปัญญาที่เฉียบแหลมได้ปัญญาที่ล่าเริงได้ปัญญาที่กว้างขวางปัญญาที่หนาแน่นปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดตามพระพุทธเจ้าได้ เพียงแต่ว่าเอาและนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะรับการฝึกเราจะให้พระพุทธเจ้าฝึกเรา แล้วก็เราตั้งใจที่จะรับการฝึกจริงๆเลยนะ เราเชื่อมั่นพระพุทธเจ้าฝึกได้ใช่ไหม ฝึกตนเองได้แล้ว แล้วก็มาฝึกพวกเราพระพุทธเจ้าข้ามได้แล้วก็จะให้เราข้ามได้ด้วยพระเจ้าพ้นทุกข์แล้วจะให้เราพ้นทุกข์ด้วยพระเจ้าแทงตลอดอริยสัจแล้วให้เราแทงตลอดอริยสัจด้วย ฉะนั้นเวลาเจอ <coughs> ทุกข์ทั้งหลายเจอปัญหาเจออุปสรรคทั้งหลายเนี่ย ก็ฝึกให้มีปัญญาร่าเริง เห็นปัญหาเห็นอุปสรรคเห็นกิเลสที่เกิดขึ้นภายในตนเนี่ยรู้สึกว่า <coughs> นี้แหละ ว่าเราจะต้อง ทำปัญญาเฉียบแหลมให้เกิดขึ้น คือทำลายกิเลสได้ฉับพลัน ชื่อว่าปัญญาเฉียบแหลม เพราะไม่รับไว้ก็คือบรรเทา บรรเทากลุ่มกามวิตกที่เกิดขึ้นให้สิ้นสุดได้อย่างรวดเร็ว ไอ้พวกกลุ่มความคิดตรึกในกามทั้งหลายยินดีเพลิดเพลินในกามทั้งหลายเนี่ยเราก็ทำปัญญา ให้แล่นเร็วขึ้นมา จนสามารถละได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำพยาบาทวิตก ที่เกิดขึ้นแล้วแล้วแล้วเล่าให้ให้สงบไปอย่างรวดเร็ว ทำวิหิงสาวิตกคือความคิดเบียดเบียนทั้งหลายที่เกิดขึ้นให้สิ้นสุด แล้วก็ถึงความไม่มีต่อไปอย่างนี้ก็เรียกว่าชื่อว่าปัญญาเฉียบแหลม แล้วก็บรรลุทำให้แจ้งให้เห็นแจ้งในมรรคในผลในปฏิสัมภิทาในอภิญญา ว่างั้นเถอะ นั่งในอาสนะเดียวนั่งในที่ที่เดียวเนี่ยเราจะทำราคะโทสะโมหะให้หมด ถ้าโลภะโทสะโมหะไม่หมดหรือไม่สิ้นสุดจะไม่ลุกขึ้น สมมติมันเกิดในอิริยาบถนั่งนะจะไม่ลุกขึ้น ถ้าตราบใดโลภะโทสะโมหะมันไม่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 หายไป พอหายไปเสร็จก็ลุกขึ้นเดิน ในขณะเดินเกิดราคะโทสะโมหะจะหยุด ถ้าราคะโทสะโมหะยังอยู่จะไม่ยอมเดินต่ออย่างนี้เป็นต้นลองคิดดูดิ นะมันมันอยู่หน้าที่ตรงไหนจัดการมันที่ตรงนั้นก็คือใช้ปัญญานี่แหละ ที่เฉียบแหลมเนี่ยฝึกให้มันแล่นเร็ว คือให้มันรู้สึกเร็วกว่ากิเลส ฝึกจนชำนาญไม่ใช่ไปฝึกตอนที่กิเลสเกิดฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกอย่างต่อเนื่อง ใช่ไหม ฟังธรรมะอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องฝึกสติฝึกปัญญาฝึกความเพียร ให้แล่นเร็วตามพระพุทธเจ้าให้ได้แล้วก็นึกถึงเนี่ยอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ พุทธเจ้ามีปัญญาเฉียบแหลมพุทธเจ้ามีปัญญาแล่นเร็วพุทธเจ้ามีปัญญาหนาแน่นมีปัญญากว้างขวาง แล้วก็พระองค์เนี่ยฝึกเรา งั้นเราก็จะเข้าถึงความเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดมีปัญญาหนาแน่นมีปัญญาที่ แล่นไป แล่นไปได้อย่างรวดเร็วว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ว่าให้กิเลสแล่นออกหน้าไปหมดเลยหมด กลายเป็นคนหมดสภาพแล้วมีปัญญาล่าเริงเลยนะ ล่าเริง บางทีเนี่ยโอ้โห ไม่เคยทันต่อกิเลสเลยฟึบมาแล้วฟึบมาแล้วบางคนกลายเป็นอัธยาศัยเลยนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเอาโลภะเอ่ยโทสะเอ่ยทิฏฐิหรือโมหะเนี่ย บางคนเนี่ยโมหะแรงมาก ยึดอยู่นั่นแหละ หวงกอดไว้แน่นอย่างเงี้ยไม่รู้จะกอดได้ อย่างเงี้ยก็ต้องจัดการ ใช้ปัญญาก็มาวิจัยแยกแยะเอ๊ะทำไมเรามายึดขนาดนั้นทำไมเราต้องมายึดความเห็นยึดทัศนคติ ไอ้ยึดวิธีการยึดรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยเช่นยึดว่าเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรายึดยังไงไม่มีอยู่จริง ไปยึดทรัพย์สมบัติว่าเป็นเราเป็นของของเราเงี้ยแท้จริงมันเป็นของชั่วคราวทำไมไม่รู้จักใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหม มันจะเป็นประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อได้กินได้ใช้ได้เอาทำประโยชน์ มันไปยึดอะไรกันนักกันหนาอะไรเงี้ยก็บอกมนสิการใส่ใจ หรือว่า กรณีที่สิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ยมองไปจนสามารถว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์ให้ได้ มีน้ำก็จะใช้เป็นประโยชน์มี ที่อยู่อาศัยก็ทำให้เป็นประโยชน์มีเครื่องนุ่งห่มมียามีอาหารทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น มันเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อได้ใช้ <coughs> หรือเอามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เสีย อย่างนี้เป็นต้นก็คือไม่ยึดติดหรือไม่ ไม่ไป กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับทัศนคติหรือความเห็น แล้วก็ออกจากความเห็นนั้นไม่ได้ ไอ้ทิฏฐิก็ดีโมหะก็ดีมีค่าเท่ากันแบบนี้ จนกลายรู้สึกว่าเห็นความจริงเหมือนเรามายึดว่ามันงามเงี้ย เอามันยึดเห็นมันเห็นว่างามดีนัก ตัณหาไปเห็นว่างามทิฏฐิไปยึดว่างามมานะไปยกตนชูตนว่าดีว่าเด่นเงี้ยเอาวิจัยเลยเห็นอะไรงามดึงตัวนั้นมาวิจัย จนปัญญาเกิดขึ้นอย่างแล่นเร็วเห็นผมว่างามก็ผลผมมาพิจารณาเห็นขนว่างามก็เอาขนมาพิจารณาเห็นเล็บว่างามก็เอาเล็บมาพิจารณาเอาเห็นฟันว่างามก็เอาฟันมาพิจารณาเห็นหนังเห็นเอ็นเห็นกระดูกเห็นเยื่อในกระดูกเห็นเวทนาว่ามันเที่ยงเห็นเวทนามันสุขก็ลองที่สุขเวทนาทุกขเวทนาเวขาเวทนาเนี่ย เข้าไปวิจัยแยกแยะจนเห็นความจริงของโลกเห็นความจริงของชีวิตใช่ไหมพระพุทธเจ้าเป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าแนะนำฝึกพร่ำสอนเพื่อให้เราเห็นโลกตามความเป็นจริง ก็คือได้โลกวิทู เมื่อเราเห็นโลกเห็นโลกตามความเป็นจริงชื่อว่าเราดำเนินไปตาม มัชฌิมาก็เดินดำเนินไปตามสุขโตนะดำเนินไปดีแล้วดำเนินไปดีชื่อว่าเราเข้าถึงศีลเข้าถึงสมาธิก็เป็นจรณะเข้าถึงปัญญาก็เรียกเป็นวิชา การเข้าถึงศีลเข้าถึงวิชาจรณะก็ทำให้เรารู้แจ้งอริยสัจสี่ก็เป็นสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้อริยสัจสี่จากการตรัสรู้อริยสัจเราก็เลยได้เป็นความเป็นพระอรหันต์ อ๋อความเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นเหตุทำให้แทงตลอดอริยสัจสี่ แทงตลอดอริยสัจสี่ก็สามก็ทำให้ได้วิชาและก็จรณะ ความได้วิชาและจรณะเป็นผู้ดำเนินไปถูกต้องดีงามดำเนินไปถูกต้องดีงามตามมัชฌิมาปฏิปทาก็ทำให้รู้แจ้งโลกการรู้แจ้งโลกก็เพราะว่าเราได้ ได้รับการฝึกจากพระพุทธเจ้า การรับการฝึกพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งรู้แจ้งอริยสัจธรรมทั้งสี่ทั้งหลายเราก็กลายเป็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้ามีส่วนแห่งศีลสมาธิปัญญาเราก็เลยได้เข้าถึงส่วนแห่งศีลสมาธิปัญญาตามพระพุทธเจ้าโอ้พุทธคุณทุกบทแล่นขึ้นก็ได้แล่นลงก็ได้อย่างนี้เป็นต้นพอมองเห็นภาพไหม อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกโอ้เอาละ แหมท่องพุทธคุณมองไปนะที่ไหนพุทธคุณโลดแล่นในใจตลอดปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าก็มีปัญญา ล่าเริงสมมติโดยเฉพาะปัญญาล่าเริง ไม่ใช่เครียดนะ พอเห็นปัญหาเห็นอุปสรรคปุ๊บเครียดกินเลยนี่แปลว่าปัญญาไม่ล่าเริง แปลว่าปัญญาไม่รู้แจ้งแทงตลอดถ้ารู้แจ้งแทงตลอดก็หมายความว่า เอ่อเพราะบุคคลบางคนในโลกนี้ มากไปด้วยความสะดุ้ง มากไปด้วยความหวาดมากไปด้วยความโกลกวาย มากไปด้วยความไม่ยินดีมากไปด้วยความไม่พอใจ เบือนหน้าออก ไม่ยินดีในสังขารธรรมทั้งปวงย่อมชำแรกย่อม ทำลายกองแห่งโลภะชำแรกกองแห่งโทสะด้วยปัญญานี่เป็นต้นก็เรียกปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ฉะนั้นเวลา พระเจ้าเนี่ยมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดพระเจ้าก็เลยมาฝึกพวกเราได้ คนบางคนในโลกเนี่ย มีความสะดุ้งพระเจ้าก็เห็น ไอ้พวกนี้สะดุ้งเห็นอะไรก็สะดุ้งเห็นอะไรก็หวาดเห็นอะไรก็กระวนกระวาย ที่ก็ไม่ยินดี ไม่พอใจในการที่จะเจริญศีลสมาธิปัญญาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น เบือนหน้าหนีออกจากสังขารธรรมที่เราก็ชำแรก พระเจ้าสอนให้เราไปชำแรกไปทำลายกอง กองของราคะกองของโทสะกองของโมหะนะโลภะโทสะโมโลภะทิฏฐิมานะทำลายมันทิ้งเสีย โทสะอิสามัจฉริยะกุกุจจะทำลายมันทิ้งเสียโมหะหิริกาโนตปะอุทธัจจะทำลายทิ้งวิจิกิจฉาถีนมิทะอุทธัจจะพวกนี้ทำลายให้มันเกลี้ยงไปเลย รู้สึกว่าเห็นกองของกิเลสแล้วบอกว่าเอาละเราจะใช้ปัญญาเนี่ยรู้แจ้งแทงตลอด จะทำลายกิเลสเหล่านี้ให้หมด วิธีการทำลายก็ไม่ได้ยากอะไร ไม่ใช่ไปจ้องให้มันเกิดแล้วทำลายก็พัฒนาปัญญาอย่างเดียวพัฒนาสติพัฒนาความเพียรแค่นี้ก็ชื่อว่า ทำลายเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ใช่ว่ารอให้มันเกิดแล้วจึงค่อยไปทำลายก็ฝึกอย่างต่อเนื่องใช่ไหม ก็ชื่อว่าจะทำลายแล้วก็ตื่นเต้นร่าเริงแล้วก็รู้สึกว่า มีปัญญากว้างใหญ่ไพศาลอย่างนี้เขาเรียกว่า ปัญญารู้แจ้งแทงตลอด งั้นเราก็ทำลายกองของโทสะกองของโมหะ ผูกโกรธมักโกรธทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็คือบรรดาอุปกิเลสสิบหก ทำลายให้เกลี้ยงเลย ไอ้ตรงไหนมันเป็นส่วนแห่งกิเลสก็พัฒนาปัญญาขึ้นมา พอปัญญาเกิดสติเกิดความเพียรเกิดเนี่ยชั่วทำลายแล้ว ไม่ใช่ไปจ้องทำลายนะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ก็คือทำปัญญาเกิดขึ้นทำความเพียรเกิดขึ้นทำสติเกิดขึ้น แล้วก็ให้มีความ ให้แล่นเร็วให้ว่องไว เช่นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนเนี่ยมันไปแต่เสียงเนี่ย แต่สติมันไม่ไปมันตามไม่ทันเนี่ยสมาธิมันไม่แนบแน่นความเพียรไม่ประคองจิตให้ไประลึกไปรู้ปัญญาไม่ไป ไปไปรอบรู้อย่างนี้แสดงให้เห็นชัดว่ามันยังแล่นไม่เร็ว ไปไม่เป็นไรสาธยายไปสาธยายไปสาธยายไปในที่สุดจริงๆเดี๋ยวก็แล่นเร็ว ดันขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาจนได้นะเข้านะเข้าก็จะกลายเป็นคนมีปัญญากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็แล่นเร็วอย่างนี้เป็นต้น พอมองเห็นภาพไหม อย่างนี้ก็คือในบทของคำว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ฉะนั้น พระเจ้าเนี่ย ฝึกเราตลอด นั้นในขณะที่เราเข้ารับการฝึก เราก็เชื่อมั่นว่าเราฝึกได้ เนี่ยฝึกได้เราก็เห็นพระเจ้าฝึก แล้วพระเจ้าสงบแล้วก็สอนให้เราเข้าถึงความสงบข้ามได้แล้วก็สอนให้เราข้ามด้วย แทงตลอดอริยสัจสี่ก็แนะนำให้เราแทงตลอดอริยสัจสี่ฉะนั้นไปณที่ไหนเห็นอะไรทั้งหลายเหล่านี้พระเจ้าบอกไว้หมดเลย ว่าจะฝึกยังไงเช่นเห็นหน้าแม่เห็นหน้าพ่อ ไปสัมพันธ์กับพ่อแม่จะฝึกยังไงไปสัมพันธ์กับลูกจะฝึกยังไงไปสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านจะฝึกยังไงไปทำกิจกรรมจะฝึกยังไงพระเจ้าสอนวิธีฝึกไว้หมดเลย ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มาทดสอบในชีวิตจริงๆเลยทีนี้ งั้นต้องเจอชีวิตจริงๆอย่างเงี้ยก็เข้าเขาเรียกว่าพร้อมฝึกเนี่ย อาจจะถามว่าช้างฝึกเนี่ยเวลาฝึกฝึกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาช้างเข้าสนามรบใช่ไหม แล่นไปทางทิศเดียวได้ช้างเนี่ยแต่พวกเรานี่พระพุทธเจ้าฝึกเราเข้าสู่ศีลฝึกเข้าสมาบัติแปดโหบทั้งแปดทิศเลย ทั้งแปดทิศเลยลองคิดดูสิ กิเลสมันจะมามุมไหนเนี่ยข่มได้หมด นอกจากข่มไปเสร็จแล้วไม่พอพัฒนาสู่ปัญญาเลยทีเนี้ย เอาละจะมองในเหลี่ยมไหนในมุมไหนมองในความไม่งามก็ได้มองในความเป็นไม่เที่ยงก็ได้มองในความเป็นทุกข์ก็ได้เป็นอนัตตาก็ได้ ใช่ไหม สามารถที่จะมองในความเป็นขันธ์ก็ได้อายตนะก็ได้ธาตุก็ได้สัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย สามารถสามารถมองอะไรได้ทุกแง่ทุกมุมเอาสิปัญญามันโลดแล่นหมดแล้ว มุ่งตรงสู่อนุปาทาปรินิพพานได้พระนิพพานได้อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็แปลว่าพวกเราเนี่ย เขาถามว่าเราเป็น เดี๋ยวต่อไปจะบทคำว่า สัทธาเดวมนุสสานัง ใช่ไหม เราฝึกใครฝึกใครฝึกท่านมา ว่าพระพุทธเจ้า ทำไมพระพุทธเจ้าฝึกเพราะพระพุทธเจ้าเป็นสัทธาเดวมนุสสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายใช่ไหม นั้นพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูเนี่ย ฝึกเรารับการฝึกหรือยังรับแล้ว นี่ที่นั่งกันอยู่เนี่ยฝึกมานานเท่าไหร่บางคนสามปีสี่ปีแล้ว โอ้ฝึกมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมล่ะ เข้าสู่สนามหรือยัง เข้าสู่สนามทุกวัน ใช่ไหมต้องสัมพันธ์กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ตลอด ต้องสัมพันธ์กับขันธ์อายตนะธาตุตลอด จริงไหมต้องสัมพันธ์สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตตลอดฉะนั้นทุกอย่างเป็นข้อฝึกได้หมด พอมองเห็นภาพหรือยังว่า <coughs> พวกเราฝึกได้